สวัสดีครับวันนี้สื่อมวลชนจังหวัดสิงห์บุรีขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพปริยสุธีเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีเจ้าอาวาสวัดพระนอนจักรศรีวรวิหารประธานอำนวยการสร้างวัดไทยธรรมศาลาและในส่วนของประธานคณะ ในโครงการธรรมยาตราสร้างศาสนทายาท สู่แดนพุทธภูมินะครับที่ท่านเพื่อเผยแผ่พุทธศาสนาจากประเทศไทยสู่ประเทศอินเดีย กราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
อาจารย์เจริญพร
หลวงพ่อครับโครงการธรรมยาตรา ในครั้งนี้ที่นำพระสงฆ์เดินธุดงค์ เป็นยังไงบ้างครับ
ปีนี้ก็เป็นปี ที่ห้าที่เดินนะ เป็นรุ่นเป็นแต่ว่าเป็นปีที่ห้าที่เดินแต่ว่าเป็นโครงการครั้งที่หกเราครั้งที่ห้าเรางดการเดินเพราะว่าติดโควิด การที่เราจัดมา เป้าหมายเพื่อจะพัฒนา เรียกศาสนาทายาท คือการเป็นนักบวชที่ถาวรและคิดว่าฝึกให้ครบวงจร มีทั้งการศึกษาและปฏิบัติ เพื่อไปสู่ผลของการปฏิบัติเขาเรียกว่าปฏิเวทในภาษาธรรมะ ปีนี้ก็รู้สึกว่า ค่อนข้างจะ ดินฟ้าอากาศ อนุโมทนา ทุกปีนี่ส่วนมากอากาศจะค่อนข้างร้อนนะปีนี้อากาศเราร่มเย็นตอนก่อนเราจะเริ่มงาน นะเริ่มงานเนี่ยธรรมชาติทุกปีนี่จะมีอากาศร้อนมาก นะตั้งแต่ว่าที่เราไปเริ่ม นะ เริ่มจาก เมือง นา นาคปุระ นรัฐมหาราชตะเนี่ยเขาบอกอากาศร้อนมากแต่ พอเรามีโครงการปีนี้พิเศษจะเปิดวัดไทยธรรมศาลาด้วยแล้วมีการบรรพชาอุปสมบทกุลบุตรชาวอินเดียด้วย ซึ่งอากาศที่กำลังร้อนๆปีนี้รู้สึกฝนตกรับ นะฝนตกรับอากาศทำให้ บรรยากาศที่ ร้อนร่มเย็น แล้วก็ปีนี้นะ เดินธุดงค์การเดินจาริกอะไรต่างๆอากาศไม่รุนแรง ทุกปี ก็เคยเดินมาพักจุดนี้ นะพักจุดนี้ ตั้งแต่วัดไทยธรรมศาลามาเริ่มมาถึงนี้ก็ประมาณระยะทางสามสิบห้ากิโล เราเดินทุกปีมาพักจุดนี้ สองคืนแล้วก็จะเดินต่อไปเป้าหมายปลายทางคือ เลลาดัก ระยะทางเจ็ดร้อยกว่ากิโลเมตร นะเราก็พักกันไปเรื่อยๆสนทนาธรรมไปปฏิบัติธรรมไปฝึกไป แต่ปีนี้พิเศษ พักเมื่อคืนนี้เห็นแสงไฟเนาะแสงไฟขึ้นไปบนยอดเขาเป็นระยะทางถึงยอด ก็ถาม นะถาม ชาวอินเดียว่าเอ๊ะมันมีไฟอะไรเพราะทุกปีมาไม่เคยเห็นก็บอกมันมีมีมีวัดอยู่บนโน้น มีวัดอยู่บนโน้นก็คิดว่าเดี๋ยวช่วง หลังจากฉันอาหารเรียบร้อยแล้วเพลเรียบร้อยแล้วเราก็จะขึ้นไปดู ไปศึกษา ทุกๆขณะที่ที่เราเราฝึกจะเดินจงกรมก็ดีหรือว่าไปเที่ยวทัศนศึกษาแต่ว่าเราหลักของเราคือการภาวนาไปในตัวด้วย นะเหมือนการภาวนาเดินจงกรมภาวนากันไปค่อยๆฝึกกันไป นะด้วยภาคสนาม พยายามฝึก วิชาที่พระเจ้าสอน นะเดินรู้ยืนรู้นั่งรู้นอนรู้เวลาจิตเราคิดหงุดหงิดรำคาญอะไรต่างพยายามพระเจ้าให้กลับมารู้นี่เราเราก็พยายามพยายามย้ำเตือนกันตรงนี้ไม่ใช่ว่าเราจะเที่ยว ดู นะธรรมชาติเหมือนฆราวาสเขาเที่ยวจาริกไม่ใช่อย่างนั้นแต่เป้าหมายเราพยายาม จะเอาธรรมะเข้ามาทุกก้างก้าวเราพยายามมีสติกันอยู่กับความ ร้อนความหนาว อยู่กับความเหนื่อยเมื่อยล้าดูว่าพระเจ้าสอนว่าเวลาเดินให้เรารู้เราเดินยืนรู้ยืนนั่งรู้นั่งนอนรู้นอนคู่เหยียดเคลื่อนไหว เวลาเราใจเราคิดอะไรพอใจไม่พอใจหงุดหงิดฟุ้งซ่านรำคาญพระเจ้าบอกให้รู้ไง เป้าหมายคือเราเราจะพัฒนาตัวนี้